เฮ้ยกระดาษกระดาษติด
แหม
อ่ะ
อ่ะอยู่บนเวทีกันสองคนแล้วพี่รุจ
ครับผม ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านะ
โอ้
ยังไงดี
ผมบอกหน่อยบอกว่าตั้งแต่ไปงาน P&G มาเนี่ยสำหรับผมนะโอ้ที่นี่คนเยอะที่สุดเลยที่เคยเจอมา
ใช่ ใช่ถูกต้องคือที่นี้ต้องบอกว่าเป็นเด็กเยอะ
ใช่ครับ
นะวัยรุ่นเยอะเอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อย
สุดยอด โอ้ยผมเห็น
ทีนี้ทีนี้ทีนี้
ผมเห็นผมเห็นแฟนคลับพี่รุจกรี๊ดดังมากเลยเมื่อกี้
คือพูด เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ พูดถึง
เออเออโอเค
นี่นี่
ครับ
เดี๋ยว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 
อ่า อ่ะ
สงสัยชาติที่แล้วเป็นนกหวีดว่ะ
<laughs>
ชาติที่แล้วพ่อแม่จับกินนกหวีดสามสามอัน
อ่า ได้
อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
คือ อ่ะอย่างนี้ดีกว่า
พี่คือผมตกใจ
เรามีหนึ่งเพลง
ครับ อ่า
สำหรับคน